ก็พยายามดูแลร่างกายให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะจะได้แบบคือเวลาเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยคนจะได้แบบ มันมีการเปลี่ยนแปลงนะไม่เหมือนแบบ เมื่อก่อนที่แบบยังเด็กๆอยู่นะตอนนี้ก็เริ่มเป็นหนุ่มแล้วนะครับเป็นหนุ่มก็ สาวๆก็เข้ามาในชีวิตเยอะขึ้น อะไรคะ แห่หน้าที่ไหนอ่ะ <laughs> ก็ จะพยายามทำให้ทุกคนไม่เบื่อแล้วกันนะครับผมใครที่ ผมรู้นะ5 ปีมันนานอาจจะมีความรู้สึกที่แบบเฮ้ย อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว ฮะ ทีละคน อย่าดราม่า ยังไม่ได้ดราม่าเลย เป็นประโยคบอกเล่า ก็ดีใจครับดีใจที่ทุกคนแบบยังอยู่เคียงข้างกันมานะครับแล้วก็หลายคนไม่ค่อยได้เจอกันนภัทรนะครับก็คิดถึงนะคิดถึงมากๆคิดถึงแล้วก็อยากจะ เห็นภาพแบบนี้นะครับใครที่ วันไหนว่างๆก็มาเจอกันได้นะครับไม่ต้องกลัวกันกัดหรือว่าไม่ต้องกลัวกัน คือกันกัดหมดแหละ ใครที่แบบ ขอถ่ายรูปแล้วขอถ่ายรูปอีกอะไรเงี้ยมันก็มีบ้างนะแต่ว่าใครที่ไม่ค่อยได้เจอกันเนี่ยผมจะจำหน้าได้แต่ใครที่เจอบ่อยๆก็จำหน้าได้เหมือนกัน ก็ดีใจครับดีใจที่อยู่เคียงข้างกันมาแล้วก็ขอบคุณทุกๆอย่างที่ทำให้กันนภัทรในวันนี้ขอบคุณทุกอย่างที่ คอย ให้กำลังใจกันมานะครับสนับสนุนผลงานต่างๆกันมาทั้งเพลงทั้งละครแล้วก็ตอนนี้ก็มีบัลลังก์เมฆนะฝากติดตามบัลลังก์เมฆเรตติ้งได้ดีๆนะครับผม สีโพธิ์ดำด้วยนะครับฝากรายการสีโพธิ์ดำแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจมากกับงานชิ้นนี้นะเพราะว่าน่าจะเป็นงานที่อยู่ได้นานหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า
ใช่ใช่ค่ะ โฆษณาเข้าเพียบเลย
อยากให้ช่วย <laughs> ทำให้นานเพราะมันมีความสุขในการทำงานไง
ค่ะ
นะได้ทำกับคนที่เรารักทั้ง3คนนะครับก็ happy แล้วก็ฝากคอนเสิร์ตนะครับคอนเสิร์ตSeven Wonders นะครับผมเป็นคอนเสิร์ตที่อยากให้ไปดูกัน อ้อนวอนเลยฮะอ้อนวอนไปดูกันนะฮะเป็นคอนเสิร์ตที่เราตั้งใจมากแม้กระทั่งลิศเนี่ยเรียนอยู่นะฮะเขาแบบ แอบใต้โต๊ะคุณครูส่งข้อความมาหาพี่ครับเดี๋ยวลิศเคลียร์ วันเสาร์อาทิตย์นี้ลิศแบบไม่มีเขาเรียกนะไม่มีราวนะครับไม่มีราว จัดคิวให้ลิศหนักๆเลยราว สักอันนั่นแหละ จัดคิวให้ลิศเต็มที่คือทุกคนแบบตั้งใจมากนะครับอยากให้ทุกคนได้มาดูในสิ่งที่แบบ มันจะเป็นความแปลกใหม่นะครับแล้วก็เราจะมีขายของกันด้วย ไม่ของเดอะสตาร์ของขายของ ของเราเราไม่บอกนะแต่ผิดกฎหมาย นะครับก็ ไปดูกันนะไปดูกันเป็นคอนเสิร์ตที่เราได้ขึ้นกับ คนน่ารักด้วยนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาปุ๊บไปร้องเพลงกับเขาไม่มีคนกรี๊ดอายเขานะไม่เอา โอเคป่ะ เนี่ยนี่คือสิ่งสำคัญมากเลยที่อยากให้อยู่ด้วยกัน คือเรื่องของความอายเขานั่นแหละ จริงๆไม่ต้องมาเจอทุกวันหรอกแต่ว่าอายเขา ต้องมีคนเห็นเรา ฮะ ขอบคุณทุกคนด้านหลังนะเห็นผมปะ ชัดเจนในใจนะ ด้านบนนะครับด้านบนรักเหมือนกันนะครับ ด้านบนนะฮะ ครับผมก็มีเพลงหนึ่งครับเป็นเพลงที่ความหมายดีมากนะครับอาจจะไม่เคยฟังกันแต่ว่าอยากให้ฟังเนื้อดีๆมันพูดถึงเรื่องราวที่มันเปลี่ยนแปลงไปทุกวันทุกวันแต่ว่า มันมีสิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงคือคนที่เรารักนะครับที่